กับผมอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับ Let's Buy Gamer Studio นะฮะวันนี้ครับผมก็จะมาสอนการสร้างบ้านแบบง่าย ๆนะครับ แบบ คล้ายๆป้อมนะครับ โอเคนะอย่างแรกผมก็วาง สิ่งที่คุณอยากสร้างไปก่อนนะผมจะเอาเป็นไม้นะ โอเคครับจะเอาประมาณกี่บล็อกก็ได้นะผมขอเป็นสลับเป็น สีแดงแล้วกันนะ เพราะมัน ไม่ดีกว่า เอา วางบล็อกขึ้นต้นนะ เคยใช้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9จะไว้9บล็อกนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวมาหนึ่ง ไม่ต้อง9หรอก2 3 4 5แค่5บล็อกก่อน5บล็อก ก็ขยับมา ผมจะใส่เป็นอันนี้ก่อน1 2 3 4 5 6
กินบ้างนี่เรียก
กินในวัง บ้านเรามันวุ่นวายรุงรังนะทีนี้นะ
ไม่
มันไม่เหมือน
อย่างนี้แหละสนุก
นั่งไงนั่งบนที่นั่งด้วยลูกนั่งด้วย
ฮะ
ไม่เป็นไร
นั่งนี่นั่ง
โอเคนะครับ
ทุ่มกว่าแล้วจะกลับไปอาบน้ำสวดมนต์แล้ว
3 4 5 6 7
มาบินเปียมาแต่นัวอะไรก็
ฝรั่งอยู่บ้านเรา
อ่ะ
7นะ
ไม่ปล่อยก็ไอ้บินนั่นตังมันนั่นเปียมาแต่นั้น
เขาไปแล้วไปอาบน้ำสวดมนต์
จะมาโม่อีกเมื่อวานลูกสาวแวะไป
นะ
นึกว่าใช่ว่าตอน3 ทุ่มกว่าเวียนไปดูอ๋อบ้านปิด
นี่นะครับ
มันเกิดไปบ่อยอะ
ก็1
แต่ไม่เห็นเจ้าของบ้านเหมือนกันเนี่ย
2 3 4 5 6 7นะ
กินข้าวก่อนเนอะ
ไม่กินค่ะอยู่บ้านป้า
เอออ๋อเวียนหลังไปเวียนบ้านป้าบ้างไงเรา
1 4 5
เออไม่เคยไปนี้ใช่ไหม
เออเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเข้าไป
3 4 5 6 7
เออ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 
1 3 4 5 6 7นะครับ
เขียนนั่นถูกต้องเพื่อน
แล้วก็
นะ ไม่พัด
เดี๋ยวเขาที่ตั้งนาน
นี้
เจ๊ก็อยู่สองคน ใบนี้สวยจังเลยอ่ะ
อยู่สองคนพ่อเราอยู่คนเดียว
อืม ไปแล้วนะ
เออเดี๋ยวโมอีกนะ
จ้า
ร้อน ร้อนตายชัก
อุ้ยข้างนอกลมเย็นมากเลยอ่ะ เมื่อเช้า เกาหลีกับมอไซค์ชนกันนี้ เออ มันมาเร็วด้วยแหละ
นี่นะครับ บ้านหอคอยง่ายๆนะครับ ก็นี่นะ วางตรงนี้ วางขึ้นมาแล้วก็ใส่บล็อกนี้ไปแล้วก็ทุบบล็อกนี้ออก ใส่บล็อกตรงนี้ประมาณ1 2 3 4
ไม่กินข้าวที่ป้าป้าไม่กินข้าว
ไม่กินก่อน ประมาณ4บล็อกนะ
เอาอย่างนี้
นี่นะครับ
ไม่ฝันไม่ฝัน
ก็ มันดูไม่สวยนะเราต้องผมอยากเปลี่ยนอะ ผมอยากเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีแดง มันจะได้ดูสดใสยิ่งขึ้นนะ เมืองนี่แนะนำนะอย่าไปใช้ขนแกะนะเพราะขนแกะมันจะดูไม่ค่อยสวยถ้าเกิดจะแนะนำให้สวยเนี่ยต้องใช้บล็อกไอ้พวกนี้นะ จะสวยงามมากกว่าเมื่อก่อนนะคือเมื่อก่อนนี่คือเละเทะมากไม่ค่อยจะสวยแต่พอมีบล็อกพวกนี้เขาก็ใช้ได้นะ ก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับ มันรู้สึกสวยมากขึ้นอะ ดูเหมือนกับใช้อิฐสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะ มันสวยกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ ตรงนี้นะเป็นห้องข้างบนอย่างนี้แล้วก็ วางยื่นออกมานะถัดไปตรงนี้เป็น1บล็อกแล้วก็วางยื่นออกมา เท่ากับตรงนี้นะและถ้าเกิดวางถูกนะมันจะเป็นประมาณนี้นะมันจะ ถูกกันเป๊ะๆกับตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะเขียนทีแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะ ต่อ part 2ได้นะแต่ผม จริงๆผมไม่อยากต่อ part 2นะเพราะว่า มันจะไม่ค่อยอรรถรสในการอัดวิดีโอเกมนะ2 3 4 5นะฮะ แล้วก็2 3 4 5ฮะ1 2 3 4นะฮะ1 2 3 4นะครับ แค่นี้นะฮะแล้วก็ ใส่บล็อกอันเดิมๆของเราเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็นี่นะครับ ตอนนี้ผมสร้างเมืองใหม่แล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะสวยดีนะฮะ ตึก ไว้อย่างนี้ก็ สวยดีนะแล้วแต่คุณนะว่าคุณจะใช้บล็อกสีอะไรบางคนอาจจะไม่ชอบบล็อกสีแบบนี้ก็ได้ก็แล้วแต่คุณ นะครับ โอเค ไม่ว่ากันนะ
ที่ไม่กินนะครับ
ไม่กินก่อนครับไม่กินก่อนครับ นี่นะครับ จากนั้นนะผมจะใส่ บล็อกที่จะปิดหัวไปนะ ผมจะไม่ใช่เป็น บล็อกนี้ก็แล้วกันนะครับ ใช่ว่าคนแกะปิดนะ ผมจะใช้1 2 3นะฮะ อย่างนี้ก่อนนะครับบล็อกแรก แล้วก็แล้วแต่คุณเลยนะว่าคุณจะใส่ยังไงนะ นี่นะครับ ถ้าเกิดเราทำถูกก็จะประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็2บล็อก3บล็อกไปเรื่อยๆนะครับ
แม่ด้วยครับแม่อยู่แถวนี้พอดีก็เลยซื้อบ้านอยู่ใกล้บ้าน
สนใจติดต่อได้ที่สำนักงานขายหน้าโครงการภูเก็ตวิลล่าขลางหรือสำนักงานใหญ่ตรงข้ามศาลเจ้าจ้อสู
กำลังดูฉลามอยู่นะครับ มันจะคล้ายคลึงกันและไม่ต่างกันมาก
ผมจะทำให้ มันเป็นอย่างนี้ขึ้นไปนะฮะ
เขายินดีที่จะมองข้ามเรื่องศีลธรรมเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมาย แต่ในช่วงหนึ่งของชีวิต เขาได้เผชิญกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในด้านของศีลธรรม
ผมจะใส่
ซึ่งจะเป็นบททดสอบเส้นแบ่งทางความเชื่อในเสรีภาพของตัวเขา
10 นาทีแล้ว7อยู่
จอร์จวอชิงตันถูกวาดภาพให้เป็นนักอุดมการณ์มาช้านาน
โอเคก็มีเวลาตั้งเยอะนะครับในการสร้างบ้าน
ชายผู้ต่อสู้เพื่อเสรีภาพและอิสรภาพ
สร้างตึกนี้คือมันจะสวยกว่านะครับ
คำสอนของเขาแทบไม่เคยถูกตั้งคำถาม
มันจะดูแบบ
แต่เหล่านักโบราณคดี
พื้นที่น้อยๆอ่ะใช้สร้างบ้านอย่างนี้ก็ได้นะมันก็ดูสวยดีนะครับ
ได้ขุดค้นสิ่งที่บ่งบอกว่า อิสรภาพใช้ได้กับบางกรณี
ก็ใช้ได้นะ
นี่คือหอยเบี้ย พวกมันไม่ใช่ของท้องถิ่นครับ
และนี่ที่คุณเห็นที่ผมใช้พื้นที่ในการสร้างนี่
แอฟริกา เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับชาวแอฟริกา
อันนี้คือเมืองใหม่นะครับ เมืองใหม่
บางคนใช้ทำเงิน
เมืองโก เมืองทองซิตี้นะ
เปลือกหอยที่ขุดพบบริเวณพื้นที่หมู่บ้านไวยาของวอชิงตัน
แต่ ผมจะเปลี่ยนดีกว่าถ้าเกิดผมไม่ชอบนะ
รูปภาพน่าจะนำติดตัวมา มันบอกให้เรารู้ว่าวิถีชีวิตของเขาต้องอาศัยแรงงานทาสมากน้อยเพียงใด
วอชิงตันใช้แรงงานทาสมาตลอดชีวิต เขาเป็นเจ้านายทาสแบบเต็มตัวตอนอายุ
นี่นะ
11 ตอนที่พ่อของเขาเสียชีวิตไป
เขายังคงใช้ทาสมาตลอด
ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะ
จวบจนเข้าสู่วัยผู้ใหญ่
เมื่อก่อนนี่คืออัพเกิน 15นาทีได้นะ
ในช่วงที่ไร่ของเขาณหุบเขาเวอร์นอนสร้างผลิตผลได้สูงสุด
เดี๋ยวผมจะ
เขามีทาสมากกว่า 300ที่ทำงานทั้งในไร่และที่บ้านพัก
เปลี่ยน
วอชิงตันวางกฎให้ทาสของเขาทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นยันดวงอาทิตย์ตก ราวกับเขาจะบอกว่าฉันจะเอาเปรียบแรงงานให้มากที่สุด
นี่นะครับ เป็นไงสวยดีไหมครับ
แม้จะอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีเขานำทาสมาทำงานที่ฟิลาเดลเฟีย
ถ้าเกิดไม่สวยนะครับ แนะนำมา
ซึ่งเป็นที่ตั้งของทำเนียบรัฐบาล
ถ้าเกิดไม่สวยก็ทำให้มันเป็นเหลี่ยมๆมาให้เหลี่ยมมันหาย
พวกเขาพำนักอยู่ในคฤหาสน์ผู้บริหาร ซึ่งคล้ายกับทำเนียบขาวในปัจจุบัน
ผมว่าถ้าเกิดทำเหลี่ยมหายมันจะสวยกว่านะ
ไม่นาน
ตามความคิดผมนะผมว่าเหลี่ยมหายมันจะสวยกว่าเยอะ
หลังจากทีมนักโบราณคดีได้เริ่มทำการขุดค้นสถานที่
นะครับ อย่างเงี้ยเหลี่ยมหายมันจะสวยกว่าเยอะ
สิ่งที่พวกเขาพบสร้างความประหลาดใจให้เป็นอย่างมาก
ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วกันนะฮะ
ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณที่
ว่าเหลี่ยมหายกับมีเหลี่ยม
เป็นสิ่งที่น่าจะเคยเป็นทางเข้าของห้องใต้ดินหรือว่าเป็นทางเดินที่
มีเหลี่ยมคือแบบเป็นอย่างนี้นะ
น่าจะมีไว้สำหรับคนใช้หรือไม่ก็ทาสครับ
เหลี่ยมหายคือเหลี่ยมหายตรงนี้นะ
และมันน่าจะถูกใช้เป็นทางผ่านเพื่อออกไปยังที่ทำงานซึ่งอยู่
ว่าอันไหนสวยกว่านะ แต่สำหรับผมนะครับผมว่าเหลี่ยมหายมันจะสวยกว่างามกว่านะ
ตรงอาคารสองหลังนะ และยังซ่อนพวกเขาไว้
มีเหลี่ยมนะครับ
ด้วย
เขียนว่า1นะ
ทางเดินเส้นนี้และสิ่งของอื่นๆที่ถูกค้นพบในบริเวณ
มีเหลี่ยมนะครับเขียนว่า 1
ได้ดึงดูดความสนใจใหม่ในประเด็นเรื่องทาสของวอชิงตัน
ถ้าเกิดไม่มีเหลี่ยมก็เขียนว่า2นะแค่นั้นนะครับก็ไม่ยาก
ในปี 1780 รัฐเพน ซิลเวเนียได้ผ่านกฎหมายยกเลิกระบบทาสซึ่งมีผลบังคับให้ทาสที่ทำงานมากกว่า
เดี๋ยวคลิปนี้จะลงก็ลง
6 เดือน ต้องได้รับอิสรภาพ
YouTube
วอชิงตันหลีกเลี่ยงกฎหมายนี้ด้วยการข้ามไปมาระหว่างสองรัฐ
เนี่ยจะโพสต์ลง Facebook นะเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะอัดเกิน15 นาทีได้ไหมนะ YouTube เอ้ยไม่ใช่ Facebook ถ้าอัดเกินได้ก็โอเคนะครับ
เซรั่มที่ช่วยปกป้องผิวคุณจากรังสีของแสงแดดที่ทำร้ายผิว
นี่นะครับ
จาก UVA และ UVB ใช้ได้ตลอด 12 ชั่วโมง
แม่มันก็สวยดีนะ
ช่วยฟื้นบำรุง
สวยสวยนะผมว่าผมสวยอยู่นะ
ประสิทธิภาพ
ก็สวยอยู่นะครับ
TRESemmé Split Recovery ครั้งแรกจาก TRESemmé นวัตกรรมที่ช่วยขจัดผมเสียแตกปลายใช้เพียง 3 ครั้งผมดูสุขภาพดี
โอ้
TRESemmé Split Recovery ด้วยเทคโนโลยี Blue Light
โอ้ย
ฟันดูขาว
เนี่ย ใส่กระจก
ให้ผิวคุณมีเสน่ห์เปล่งประกาย
โอ้ย
นี่ไม่ใช่แค่ยาสีฟันแต่นี่คือ Close Up Diamond Attraction
เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้บนมือถือของคุณได้แล้ววันนี้จาก SMS สำรวจโลก AIS และ dtac กดดอกจัน 470199900 แล้วโทรออก เพิ่มหัวข้อการสนทนาในครอบครัวของคุณ เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ SMS สำรวจโลก รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้
คุณกำลังชมสำรวจโลกจาก Next Step
ลองคิดสิคะว่าฉันกำลังยืนอยู่ระหว่างศูนย์รัฐธรรมนูญแห่งชาติ
สายบ้านยังไงนะ แต่เต้นไม่อาบน้ำอ่ะ
ศาลาระฆังแห่งเสรีภาพและหอแห่งเสรีภาพ
อาบน้ำขึ้นมาเล่นหน่อยแต่ไม่เอาอ่ะ ไม่ทำอะไรเราดิ
ฉันว่ามันเป็นเรื่องเย้ยหยันกันที่ประวัติศาสตร์ของอเมริกา
ไม่เล่น
ณ จุดศูนย์กลางของทุกสิ่ง เรากลับได้เห็นทาสแอฟริกันทั้ง 9 คนของจอร์จวอชิงตันทำงานกันอย่างตรากตรำในขณะที่ประเทศกำลังออกกฎหมาย
นี่นะครับ 11 นาทีแล้ว
ว่าด้วยอิสรภาพและเสรีภาพ แต่ทาสบางคนของเขาได้แสวงหาอิสรภาพให้กับตัวเองด้วยการหนีจากการจองจำ
และทาสผู้หลบหนีที่โด่งดังที่สุด
โอเคครับ
หญิงเย็บผ้านามว่าโอนาจัก
เสร็จแล้วนะครับ บ้านในพื้นที่แคบๆ
ซึ่งเป็นหนึ่งในทาสของมาธา
เมื่อโอนารู้ว่าเธอกำลังจะถูกส่งไปทำงานเป็นหนึ่งในหลานสาวของมาธาวอชิงตัน
ก็สวยดูนะ ก็คลิปผมก็
ซึ่งทำให้เธอต้องแยกจากครอบครัวและเพื่อน
มันก็ไม่เร็วนะ ทีนี้เดี๋ยวคลิปนี้จะตั้งชื่อว่าวิธีการสร้างบ้านสวยหรู
ความหวาดกลัวที่จะถูกขายคือสิ่งที่เจ็บปวด
ใน 7 บล็อกนะ
และชอกช้ำที่สุดในชีวิตของคนที่เป็นทาส
โอเคเข้ามาใส่พื้นทีหลังนะฮะก็โอเคนะครับเดี๋ยว
ขณะที่จอร์จวอชิงตันรับประทานอาหารค่ำอยู่ที่ทำเนียบประธานาธิบดี
ใส่มาดูดีหน่อยดิ โอเคนะฮะ
โอน่าแอบย่องออกไปที่ถนน
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้นะฮะ
เธอเตรียมการหลบหนีมาเป็นอย่างดี และเธอก็ได้รับความช่วยเหลือ
ใครชอบก็กดไลค์นะและคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ
มีตัวช่วยอยู่เยอะใน
สวัสดีครับ